เดี๋ยวมาดูลูกนี้ ว่าจะจบได้หรือไม่ ของแอนฟิลด์ โอ้ปัดไว้ได้นะครับลูกนี้โอ้โห สุดยอดนะครับไม่เข้านะครับลูกแรกคนแรกนะครับเดี๋ยวมาชมคนแรกของ สายบันเทิง ครับ ผู้รักษาประตูก็ขอจับบอลก่อนครับนะโมตัสสะภะคะวะโตนะครับมาดูที่ว่าใครจะเล่นของแรงกว่ากัน มาดูที่ว่าหมายเลข9นี่รู้สึกจะเป็นเจ้าโอ๊ตนะครับเจ้าโอ๊ตหรือณัฐภูมิ เข้าไว้เรียบร้อยนะครับนำไปแล้วนะครับ นำไปแล้วนะครับ สายบันเทิง แอนฟิลด์คนที่สอง หมายเลข12ศิวกร
เก้า เต็มข้อ
ปัดไปได้อีกโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ
ก็เก่งนะยิงแรงแล้วนะ เซฟไม่เข้าก็แพ้แล้วยิงสามคนละ
แอนฟิลนะครับคนที่สองศิวกรก็ทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาดูคนที่สองของสายบันเทิง
พรุ่งนี้คงไม่ได้มาแล้วล่ะ อืม เซฟไงสองประตูเลยวะ
จบ ด้วย สายบันเทิง